พอจะมีเวลามาทดลองงานไหมพรุ่งนี้จะได้เริ่มงานกันเลยแบบทดลองงาน
พรุ่งนี้เลยเหรอครับ
ก็พรุ่งนี้ไงติดงานที่ไหนหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีแล้วครับว่างโอ้นอนหมอนจมเลยครับ
นอนที่นอนเป็นบล็อกหวานเย็นเลย
ครับผมเออแต่ผม
เอออันนี้อันนี้ใช่ไหมเอกสารใช่ไหม
เรซูเม่ฮะประสบการณ์การศึกษาอะไรเงี้ยฮะกิจกรรมที่ผมทำมหาลัยผมเคยเป็นประธานเชียร์ลีดเดอร์ด้วยครับ
ผมไม่ได้ถาม
อ๋อเอ๊ะคือผมอยากจะขอเบิกก่อนได้ไหมพอดีผมจำเป็น
ขอเบิก
ครับ
คือยังไม่ได้ทำงานแต่ขอเบิก
ไม่รู้ว่าทางบริษัทมีนโยบายแบบนี้ไหมฮะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีโอ้มือไม้อ่อนเนาะ
ครับผม
เออชื่ออะไรเนี่ย
ฮะ ผมชื่อหมื่นครับ
น้องหมื่น
หมื่นเรียกหมื่นก็ได้ครับ
อืมเคยทำงานที่ไหนไหมเนี่ยมีประสบการณ์ป่ะ
อ๋อมีแต่ประสบภัยครับ
หืม ตลกเนี่ย
ครับผม
เออ
เออผมเพิ่งจบมาครับ
เออเรียนกี่ปีเนี่ย
ผมเรียนเก้าปีฮะ
เฮ้ยเขามีแต่เรียนแปด
คืออธิการเขาบอกเป็นโปรโมชั่นฮะเรียนแปดแล้วก็ฟรีหนึ่งฮะ
เรียนแปดปีหนึ่งที่ไหนวะ
ฮะที่ที่มหาวิทยาลัยผมฮะ
เฮ้ยตกหรือเปล่า
ไม่ได้ตกครับผมผมชอบเรียนฮะ
เอ้าเหรอ
เขาก็เลยแถมให้
ทำงานหนักได้ไหมเนี่ย
โอ้สบายมากเลยครับงานหนักแค่ไหนเนี่ยผมไม่ไม่หวั่นนะครับ
เลิกดึกได้ไหม
เช้ามืดก็ยังไหวฮะ
สุขภาพเป็นไง
สุขภาพก็แย่สิครับถ้าเช้ามืดมากอะ <laughs> แต่แต่เช้าไม่บ่อยแล้วครับวันสองวัน
ชอบเนาะตลกดี
ครับผมอันนี้ประวัติผมอยู่ในนี้ฮะ
อืม เอาเหรอ
ครับ
แล้วเงินเดือนอะอยากได้สักกี่หลัก
ผมอยากได้สักห้าหลักครับ
อืมห้าหลักเหรอ
ห้าหลัก ครับ
อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะ
จริงเหรอครับเนี่ย
พี่จะพูดเล่นทำไมเล่า
ผมขอบคุณมากเลยครับหัวหน้า
พอจะมีเวลามาทดลองงานไหมพรุ่งนี้จะได้เริ่มงานกันเลยแบบทดลองงาน
พรุ่งนี้เลยเหรอครับ
ก็พรุ่งนี้ไงติดงานที่ไหนหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีแล้วครับว่างโอ้นอนหมอนจมเลยครับ
นอนที่นอนเป็นบล็อกหวานเย็นเลย
ครับผมเออแต่ผม
เอออันนี้อันนี้ใช่ไหมเอกสารใช่ไหม
เรซูเม่ฮะประสบการณ์การศึกษาอะไรเงี้ยฮะกิจกรรมที่ผมทำมหาลัยผมเคยเป็นประธานเชียร์ลีดเดอร์ด้วยครับ
ผมไม่ได้ถาม
อ๋อเอ๊ะคือผมอยากจะขอเบิกก่อนได้ไหมพอดีผมจำเป็น
ขอเบิก
ครับ
คือยังไม่ได้ทำงานแต่ขอเบิก
ไม่รู้ว่าทางบริษัทมีนโยบายแบบนี้ไหมฮะ
เอาเมื่อไหร่เนี่ย
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้เหรอ
ฮะ
เอาได้เลยอืมไม่ใช่ปัญหา
อ๋อสวัสดีครับหัวหน้า
สวัสดีครับ
ครับผม
อย่ามาให้แล้วนะ
ครับ
<coughs> อ่ะขอไปก็จัดให้
อันนี้
เอาที่ขอไปไง
ห้าหลักอะครับ
อ่ะห้าหลักไง
โอ้โห ใส่ถุงมาใหญ่เกินว่ะ
ของมันเยอะ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับผม
อ่ะลองดูลองดูนะ
รับรองว่าจะทำงานได้คุ้มค่าเงินเดือนครับ
โอ้ยไอ้ตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาหรอกเอาที่ชอบก่อน นะอึ้งสิ
โอ้อึ้งฮะ
เออ มีอะไร
อันนี้
หลักกิโล
หลักกิโลห้าหลักหลักแรกหลักกิโล
หลักกิโล
พวกนี้แหละครับ
หลักสูตรไง
หลักกิโลหลักสูตรแล้วอันนี้แหละครับ
หลัก อันนี้หลักฐานครับ
หลักฐานทาง
ประวัติศาสตร์
อันนี้ครับ
อันนี้หลักธรรมครับ
หลักธรรม
อาติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
พอนะครับพอนะฮะ
เอาทำไมอ่ะ
เออ เออผมต้องการห้าหลัก
อ่ะก็ห้าหลักไงหลักแรกก็คือหลักกิโล
มันมาแค่สี่หลักเองนะฮะ
หลักกิโลหลักสูตรหลักฐาน
หลักฐานหลักธรรม
หลักธรรมนี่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  เออ
หลักอะไรฮะ
หลักมากมากมาก
รักครับไม่ใช่หลัก รักมากมากมาก
อ่ะห้าหลักนะเนี่ย
โอ้ย ห้าหลักก็คือเงินห้าหลักครับไม่ใช่หลักแบบนี้
เอ้าก็เห็นบอกห้าหลักผมก็จัดให้ห้าหลักเนี่ย
มันเป็นเงินครับห้าหลัก
โอ้ทำไมไม่พูดเป็นเงินแล้วทุกทีผมก็ให้ลูกน้องอย่างนี้ตลอดอยู่แล้ว
เออเหรอครับผม
โอ้โหนี่คุณมาสมัครอะไรเนี่ย
ผมมาสมัครแมนซัมครับ
อะ
ฮะอะไรเล่า
มาสมัครพนักงานแมนซัม
ครับผมมาสมัครแมนซัมครับแล้วคุณ
อ๋อ ผมร้านบะหมี่โหน่งครับ
อ้าวแล้วมาทำอะไรหาหอกที่นี่ฮะ
ผมก็เป็นลูกค้าเขา
แล้วก็มานั่งร้านเขาเนี่ยทำตัวเหมือนผู้จัดการเนี่ยนะ
ผมไม่ได้ทำตัวผมมานั่งเฉยๆมึงมาถามกูเอง
ผมนึกแต่งตัวดี
นึกว่ามาสมัครงานร้านบะหมี่
เอาก็เห็นแต่งโอ้ร้านอะไรนะฮะ
ร้านบะหมี่
โอ้ไม่ไปแล้วครับผม
อ่ะไกลหรือไงล่ะ
โอ้ทั้งไกลทั้งเปลี่ยวฮะ
ติดถนนยังเปลี่ยวอีกเหรอ
เปลี่ยวโอ้โหมืดไฟก็ไม่มีฮะ
โอ้โหอันนั้นไฟดับเอออ่ะให้ให้
หลัก
หลักมากมากมาก
รักรักครับผมห้าหลักพอดี
ห้าหลัก
ไม่ใช่เงิน
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า